ใส่ปุ๋ยสูตรตัวหน้าสูง ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวสวนทุเรียนมือใหม่ทุกท่านนะครับ ในแปลงผมนะครับ การใส่ปุ๋ยทางดินของผมนะครับ ที่เป็นปุ๋ยเม็ดนะครับ ผมจะใส่ทุกวันหวยออกนะครับ ช่วงต้นเดือนกับช่วงกลางเดือนนะครับ คือประมาณ 15-16 วันนะครับ การใส่ปุ๋ยในแต่ละครั้งนะครับ แต่ผมจะสลับกันใส่นะครับ อย่างเช่นวันนี้นะครับ วันที่ 16 นะครับ ผมจะใช้ปุ๋ยเคมีนะครับ ครั้งหน้านะครับ ในงวดวันที่ 1 นะครับ ผมก็จะใส่เป็นตัว 633 ขี้ค้างคาวนะครับ ก็สลับกันไปนะ ซึ่งปุ๋ยตัวหลักที่ผมใช้เยอะในแปลง ผมก็จะเป็นตัว 633 ขี้ค้างคาวนะครับ ส่วนรอบวันนี้นะครับ ก็จะเป็นปุ๋ยเคมีนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ เมื่อวานนะครับ ผมก็ได้เข้ามาเดินสำรวจต้นทุเรียนของผมแล้วนะครับ โดยส่วนมากนะครับ คือเขากำลังจะเริ่มตั้งปลีแตกยอดนะครับ ก็จะมีปลีออกมาเล็กๆ อย่างนี้นะครับ เริ่มตั้งปลีแตกยอดนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับนี่ ถ้าเป็นช่วงนี้นะครับ หรือนะครับ ถ้าเรามองเข้ามาในต้นแล้วมันมีแต่ใบแก่เห็นไหมครับ โดยส่วนมากมันจะเป็นใบแก่ทั้งหมดทั้งต้นเนี่ย ผมก็จะแนะนำให้ท่านใส่ปุ๋ยสูตรตัวหน้าสูงนะครับ อันนี้คือการเลือกสูตรปุ๋ยนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งสูตรนะครับ ที่ผมใช้ในแปลงผมก็จะเป็นสูตรเสมอนะ สูตรเสมอนะครับ ถ้าท่านมองเข้ามาในต้นแล้วเห็นเป็นใบสองสีนะครับ มีทั้งใบแก่ มีทั้งใบอ่อนนะครับ อันนั้นผมจะใส่สูตรเสมอนะครับ ก็คือสูตรเสมอเนี่ยจะช่วยขยายใบได้ดีนะครับ แต่สูตรตัวหน้าสูงเนี่ยเป้าหมายของเราคือให้เขาแตกยอดนะครับ กระตุ้นการแตกยอดให้เขาแตกยอดออกมาได้ยาวขึ้นนะครับ เพราะว่าสูตรตัวหน้าสูงก็คือไนโตรเจนมันสูงนะครับ มันจะช่วยเรื่องของการแตกยอดแตกใบได้ดีเช่นกันนะครับ ในแปลงผมปุ๋ยเคมีก็จะใช้อยู่2สูตรนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ สูตรตัวหน้าสูงนะครับ ที่ผมใช้นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ สูตรนี้เป็น 2599 นะครับ ผมใช้หลายสูตรนะครับ สลับกันไปนะครับ 2577 นะครับ ในช่วงแรกๆเลยที่ผมปลูกนะ ผมก็ลอง 2577 นะครับ ซึ่งก็ค่อนข้างมีราคาที่สูงพอสมควรนะครับ ปัจจุบันนี้นะครับ ราคาปุ๋ยก็ลดลงมาหน่อยหนึ่งแล้วนะ อย่าง 2599 เนี่ยราคามันก็ลดลงมาแล้วนะครับ หรือบางครั้งนะครับ ถ้าหาซื้อไม่ได้นะครับ ผมจะใช้สูตร 20 44 นะครับ หรือ 1688 นะครับก็คือเป็นสูตรตัวหน้าสูงเช่นเดียวกันนะครับถ้าท่านหาซื้อที่อื่นไม่ได้นะครับก็แนะนำนะพวก 24 4 16 88 เนี่ยโดนสวยมากแล้วนะครับมันจะมีขายในทุกพื้นที่นะครับ การใส่ปุ๋ยเคมีของผมนะครับผมจะใส่ปลายทรงพุ่มเท่านั้นนะครับผมจะไม่ใส่ด้านใต้ด้านในทรงพุ่มเลยนะเพราะจากประสบการณ์ผมที่ผมทดลองมานะครับสำหรับทุเรียนเล็กนะครับถ้าเราใส่ปุ๋ยเคมีใต้ทรงพุ่มเนี่ยมักจะเกิดอาการปลายใบไหม้นะครับก็คือว่า มันเค็มปุ๋ยนั่นเองนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะใส่แบบบางน้อยๆแล้วก็ยังมีอาการเกิดอยู่บ้างนะครับเพราะฉะนั้นผมเลยตัดปัญหาไปเลยนะครับผมจะไม่ใส่ใต้ทรงพุ่มหรือในทรงพุ่มไปเลยนะครับสำหรับปุ๋ยเคมีคือใส่เฉพาะปลายทรงพุ่มออกมาด้านนอกเท่านั้นนะครับ เพื่อเป็นการล่อรากด้วยนะครับเพราะว่ารากทุเรียนเนี่ยเขาจะได้ขยายออกมาเพื่อกินปุ๋ยเคมีนะครับรากมันก็จะยืดออกมาได้ยาวนั่นเองนะครับทำให้ยอดของเรากิ่งของเราปลายกิ่งของเรามันก็ยาวออกมาด้วยนะสำหรับมือใหม่นะครับที่ยังไม่เคยใช้ปุ๋ยเคมีเลยนะครับผมก็จะแนะนำให้เริ่มจากปริมาณที่น้อยเข้าไว้ก่อนนะครับอย่างต้นประมาณนี้นะครับของผมนะครับรัศมีประมาณ2เมตรนะครับผมจะใส่อยู่ที่ประมาณ 7-8 ช้อนโต๊ะเท่านั้นนะครับถ้าเป็นต้นปลูกใหม่นะครับราคาประมาณ150 บาท200 บาทเนี่ยท่านใส่แค่1ช้อนโต๊ะเท่านั้นนะครับห้ามเกิน1ช้อนโต๊ะนะครับสำหรับปุ๋ยเคมีนะแล้วก็ไม่ควรใส่ในทรงพุ่มใต้ทรงพุ่มนะอันนี้เป็นข้อแนะนำของผมนะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวก็จะมาใส่ให้ชมนะครับ ของผมก็จะใช้ช้อนโต๊ะนะครับในการใส่นะครับนี่ก็ถ้าท่านติดตามผมอยู่นะครับผมก็จะอธิบายไปบ่อยๆนะครับสำหรับการใส่ปุ๋ยของผมนะครับผมจะเริ่มจากหัวสปริงเกอร์ไปนะครับเพื่อเราจะได้จดจำได้ง่ายนะครับแล้วก็1ช้อนโต๊ะนะครับก็หว่านนะครับ ความกว้างประมาณ1คืบนะครับ ความกว้างประมาณ1คืบนะครับแล้วก็ ยาวไปนะครับประมาณ1แขนนะ กว้างสัก1คืบนะครับยาวไป1แขนนะครับรอบต้นนะครับโรยต่อไปเรื่อยๆนะครับเป็นวงกลมนะครับปลายทรงพุ่มนะครับ ประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องเยอะนะครับปุ๋ยเคมีเนี่ยมีผลกระทบเยอะนะ ถ้าท่านใส่เยอะนะครับ มักจะมีอาการ เค็มปุ๋ยนะครับ นี่นะครับช้อนที่3นะครับ ช้อนที่4ครับ ช้อนที่5ช้อนที่6 นี่นะครับต้นนี้ก็ประมาณ7ช้อนนะครับ7ช้อนโต๊ะนะครับ7ช้อนโต๊ะครึ่งนะครับหน่อยๆนะครับพอดีมันไม่ชนกันนะครับ ใส่บางๆนะครับใส่บางๆโรยบางๆนะครับอย่าให้มันไปกระจุกตัวกันเป็นก้อนนะครับโรยบางๆนะครับความกว้างก็ประมาณสักคืบหนึ่งนะครับยาวไปสักประมาณแขนหนึ่งนะประมาณนี้ก็พอนะครับสำหรับปุ๋ยเคมีนะครับถ้าท่านใส่เยอะนะครับปลายใบเนี่ยมันจะเริ่มไหม้มาก่อนนะครับถ้ามันมีอาการเค็มปุ๋ยนะท่านสังเกตดูที่ปลายใบได้เลยนะครับถ้าปลายใบเริ่มมีอาการไหม้นะครับนี่ปลายใบตรงนี้นะครับ ถ้าปลายใบตรงนี้มันเริ่มมีอาการไหม้นะครับหลังจากที่ท่านใส่ปุ๋ยไปสัก ระยะเวลาประมาณ1สัปดาห์นะครับ1อาทิตย์หรือประมาณ7วันนะให้ท่านลดน้ำให้มันเยอะขึ้นนะครับเพิ่มปริมาณน้ำไปเลยนะครับมิฉะนั้นแล้วนะครับมันจะลุกลาม เป็นอาการเค็มปุ๋ยนั่นเองนะครับก็คือหลังจากใส่ปุ๋ยไป สัก5วัน6วันเนี่ยให้ท่านไปสังเกตปลายใบตรงนี้เลยนะถ้ามันมีอาการไหม้นะครับเล็กๆน้อยๆนะครับแสดงว่าน้ำท่านอาจจะน้อยไปหรือท่านอาจจะใส่ปุ๋ยเยอะไปนะครับถ้าเราใส่ปุ๋ยไปแล้วก็คือให้เพิ่มน้ำเอานะครับให้มันเจือจางความเข้มข้นของปุ๋ยเคมีของเราไปอีกนะครับอันนี้เป็นเทคนิคนะครับ สำหรับ ต้นของผมนะครับถ้าท่านสังเกตดูนะครับเรื่องของอาการเค็มปุ๋ยเนี่ยจะไม่มีนะครับผมมาใช้ทั้ง633ขี้ค้างคาวใช้ทั้งปุ๋ยเคมีฉีดพ่นทางใบนะครับปุ๋ยทางใบก็ใช้นะครับยาเพลี้ยยาแมลงยาเชื้อราผมก็ใช้นะครับเห็นไหมครับแต่ต้นผมนะครับไม่มีอาการเค็มปุ๋ยไม่มีอาการแพ้ยานะครับเนื่องจากว่าเราไม่ได้ใช้เกินกำหนดหรือเยอะจนเกินไปนั่นเองนะครับอันนี้เป็นเทคนิคนะครับให้สังเกตที่ปลายใบนะ เดี๋ยวไปชมต้นนู้นอีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นนี้ก็รัศมีประมาณ1.5 เมตรนะครับคร่าวๆก็จะอยู่ที่ประมาณ 5-6 ช้อนโต๊ะนะครับปลายทรงพุ่มเริ่มจากหัวสปริงเกอร์เช่นกันนะครับโรยไปเลยนะครับประมาณรัศมี1คืบนะครับยาว1แขน ช้อนที่1ครับ ช้อนที่2เป็นวงกลมนะครับ เป็นวงกลมนะครับ ช้อนที่3ในฝั่งนี้นะครับท่านอาจจะไม่เห็นว่ามันมีกิ่งออกมานะครับแต่ว่าเราก็ต้องโรยให้มันเป็นวงกลมนะครับไม่ใช่ว่าปลายทรงพุ่มแล้วตรงนี้ไม่มีกิ่งท่านขยับเข้าไปเดี๋ยวก็เกิดอาการเค็มปุ๋ยได้เช่นกันนะ4นะครับ5นี่นะครับประมาณ6ช้อนนะครับก็ตามรัศมีเขานะครับ ตามรัศมีเขาเลยนะครับผมเนี่ยไม่ได้กะเกณฑ์ไม่ได้ชั่งเป็นน้ำหนักเลยบอกท่านยากนะครับผมใช้ช้อนโต๊ะนี่แหละครับในการใส่ปุ๋ยเคมีนะครับแต่ถ้าเป็นปุ๋ย633ขี้ค้างคาวผมก็จะเอามือกำเอานะกำแน่นๆนะครับโรยเข้าไปด้านใต้นะครับหางโคนประมาณคืบหนึ่งนะครับสำหรับไอ้ตัว633ขี้ค้างคาวนะครับ ก็ จากผลการทดลองของผมในแปลงผมนะครับแต่ละพื้นที่มันต่างกันนะผมอธิบายไปแล้วนะครับสำหรับในแปลงผมนะครับ ผมใช้ทั้ง 633 ขี้ค้างคาวนะครับ แล้วก็เสริมปุ๋ยเคมีทั้งสูตรตัวหน้าสูงและสูตรเสมอนะครับ เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่เคยใช้ปุ๋ยเคมีนะครับ ให้เริ่มจากน้อยไปก่อนนะครับ แล้วสำหรับต้นปลูกใหม่นะครับ ปุ๋ยเคมีนะครับ ท่านควรใส่หลังจากที่เป็นใบเพสลาดชุดแรกไปแล้วนะครับ คือผมบอกยากนะครับ เรื่องกำหนดเวลานะครับ บางแปลงนะครับ ปลูกแค่1เดือนนะครับ ก็แตกยอดออกมาแล้วนะครับ บางแปลงปลูก3เดือนก็ยังไม่แตกยอดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ให้เป็นใบเพสลาดชุดแรกนะครับ ในดินของท่านนะที่แตกออกมาในดินของท่านนะครับ แล้วก็ใส่ปุ๋ยสูตรเสมอก่อนนะครับ เพื่อขยายขนาดใบนะครับ ตอนเริ่มแตกยอดครั้งแรกในดินของท่านนะครับ ในแปลงของเราเนี่ยให้ใส่ 633 ไปก่อนนะครับ ให้เริ่มจาก 633 ก่อน เพราะว่าตัว 633 มันมีธาตุอาหารครบถ้วนนะครับ แล้วก็พอเป็นใบเพสลาดท่านก็มาใส่สูตร 15 นะครับ สูตรเสมอนะครับ สูตร 15 15 15 นะครับ แล้วก็วนตามรอบเหมือนที่ผมทำเลยนะครับ ในแปลงผมก็จะทำอย่างนี้ตั้งแต่เริ่มปลูกเลยนะ ก็เห็นผลกับต้นทุเรียนของผมแล้วนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ